เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมด สามพัน บาทค่ะ
อุ๊ย สงสัยว่าฉันจะลืมกดเงินสดมานะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ สแกนจ่ายได้เลย
เรียบร้อยนะ
ขอบคุณมากค่ะ เออเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณลูกค้า พอดีว่าเงินมันยังไม่เข้าอะค่ะ
เด็กฝึกงาน ตาบอดหรือไงฮะ ไม่เห็นนี่ไงว่าฉันโอนเข้าไปแล้วอะ
คุณใจเย็นก่อนนะคะ อาจจะมีปัญหาที่แอปธนาคารก็ได้ค่ะ แต่คุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
แน่ ฉันไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกนะ
ไม่ได้นะคะ เอามา
ไปไปเอาของฉันมานะ
ไป ไปนะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับ
นี่อีเด็กฝึกงานร้านคุณอ่ะมันผลักฉันล้มฉันเจ็บขาหมดเลยอ่ะขาจะหักหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่นะ ไม่ใช่นะคะคุณมิ้ง
ฉันโอนเงินให้มันแล้วแต่มันไม่เอาของให้ฉันอ่ะแบบเนี้ยคิดจะโกงกันชัดๆ
หนูไม่ได้โกงนะคะ
หวานเงียบ
นี่ไงสายดูสิ
เดี๋ยวนะครับแล้วนี้คุณไม่เจ็บเท้าแล้วเหรอครับ
ไล่มันออกเลยนะ
หวานคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันแย่มากแค่ไหน
คุณมิงคะ คือหนูก็แค่ทำตามหน้าที่อะค่ะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ นะ
ไล่มันออกสิ
หวานผมไล่คุณออก
แค่เนี้ย โอ๊ยบ้าอะไรอีกเนี่ย
ถือว่าผมให้โอกาสคุณแล้วครับ
คุณมิ้งให้โอกาสคุณตั้งหลายครั้ง
พวกแกหมายความว่ายังไง
ถ้าอย่างนั้นก็ เริ่มด้วยการ
เงินฉัน เงินฉันออกจากบัญชีไปแล้วอะ
ก็ถือว่าเป็นค่ารองเท้าที่คุณขโมยไปไงครับ แล้วก็ นี่
นี่หยุดนะ
ถือว่าเป็นค่าทำขวัญของคุณหวานเขาไง
นี่ นี่มันเงินฉันทั้งหมดบัญชีเลยนะ
คุณอย่าคิดนะครับว่ามีแค่คุณที่สามารถสลับ คิว อาร์โค้ด ได้
ฉันว่าคู่นี้มันคับไปอ่ะ มีไซส์อื่นอีกไหม
เดี๋ยวหนูดูให้นะคะ สักครู่ค่ะ
นี่หมายความว่าพวกแก พวกแกเองสินะที่ปล้นฉันอะ ยิ้มอะไรบ้า คอยดูเถอะฉันจะแจ้งตำรวจให้หมดเลย
ลองดูสิครับ แล้วบอกพวกเขาด้วยนะครับว่าคุณทำอะไรกับร้านผมไปบ้าง
คุณมิ้งคะ
ว่าไงหวาน
หนูว่าเราควรให้เขาเหลือเงินในบัญชีบ้างนะคะ เขาจะได้ไปซื้อกินข้าว
ผมว่าก็ดีนะครับ ถ้าอย่างนั้น
หนึ่งร้อย นี่มันยังไม่พอค่าข้าวมื้อหนึ่งเลยนะ
นั่นสิครับถ้ามือหนึ่งคุณกินแพงขนาดนั้นแล้วก็ค่ารองเท้ากับค่าชดเชยพนักงานของผมคงไม่เท่าไหร่หรอกมั้งครับ นี่คุณ ถือว่าเป็นบทเรียนของคุณแล้วกันนะครับคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือการลักทรัพย์ มันดีแค่ไหนแล้วครับที่ผมไม่โทรแจ้งตำรวจมาจับคุณอ่ะ ออกไปจากร้านผมได้แล้วครับ หวาน คุณทำได้ดีมากเลยนะ
หนู หนูผ่านแล้วเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ดูแลร้าน
ขอบคุณค่ะ